สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่หมออ้อย มีของอร่อยๆมาแนะนำให้กับชาว Facebook ทุกคนนะคะ นี่เลยค่ะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์แบรนด์ดลTheFlea นะคะ ก็อย่างที่เห็นเลยนี่นะคะ เป็นเม็ดมะม่วงจากทางใต้แท้ๆเลยนะคะ คัดพิเศษเลยนะคะ เกรด A และนี่เลยนะคะ อันนี้เราใช้กาบหมากในการเป็นแพคเกจจิ้งเราบ่งบอกถึงความเป็นบ้านๆแต่ข้างในสิคะ อะไรเอ่ย นั่นคือมังคุดใต้กวนนั่นเองนะคะ และนี่แอนแนน ที่มันหายไปไม่ใช่อะไรนะคะ ระหว่างถ่ายก็ได้ ส่งพยัดไปแล้ว <laughs> เหลือแค่นี้นะคะ อันนี้บอกได้เลยว่า กวนด้วย ตัวเองเลยนะคะ อันนี้คุณแม่ของพี่นพดลเขาได้กวนนะคะ ซึ่ง รสชาติกลมกล่อมคือหวานน้อย แล้วก็ใช้เนื้อมังคุดใต้นะคะล้วนๆไม่มีการผสมใดๆทั้งสิ้น อันนี้พี่หมออ้อยชอบมาก เพราะว่าโดยส่วนตัวเป็นคนชื่นชอบในการดื่มชานะคะ คือแอปเป็นสาวฝรั่งเศสนิดนึงก็คือช่วงประมาณ 11 โมงเนี่ยจะต้องมีการแบบจิบชาเขาเรียกว่า afternoon tea นะคะ แต่ดิฉันก็ไม่ค่อยชอบเอาพวกขนมฝรั่งเลยเท่าไหร่ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีค่ะ จะกินที400-500เพื่อ1ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เนาะเราก็ต้อง save ตังค์นิดนึงแต่ว่าอันนี้เนี่ย ราคาถูกและก็อร่อย แล้วเป็นเขาเรียกว่าเป็นขนมไทยที่เทียบเท่าขนมต่างประเทศได้เลยนะคะ ชิ้นหนึ่งก็ไม่ถึง100อะค่ะอ่ะนี่เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ อันนี้เราจะเห็นว่าคือมันมีความแบบ เหนียวนุ่มนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อมังคุดใต้แท้ๆเลย อร่อย คือมันไม่หวานนะคะ แล้วก็จิบกับกาแฟหรือว่าชาเนี่ยจะยิ่งทำให้ ความกลมกล่อมของรสชาติเนี่ยยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะคะ นี่ นะคะ ใครที่สนใจก็สั่งซื้อได้ ส่วนอันนี้นะคะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็คงไม่ต้องพูดกัน ทุกคนก็คงจะรู้จักสำหรับใครที่ชอบ เรียกว่าทานอาหารคลีนแล้วก็ไม่ชอบทานเนื้อสัตว์อย่างพี่หมออ้อยเนี่ยจะไม่ชอบทานเนื้อสัตว์ เพราะว่ามันรู้สึกเหมือนแบบ เราก็สายบุญนะเนาะ การทานเนื้อสัตว์ก็เลยนึกถึงแบบว่า คือสัตว์เนี่ยเวลาเขาจะเสียชีวิตเขาก็จะมีฮอร์โมนที่มันเป็นพิษต่อร่างกายเนี่ยผสมผสานไปด้วยก็อาจจะทำให้เกิดโรคภัยร้ายแรงต่างๆ ในชีวิตเราก็แบบไม่อยากเสี่ยงตอนนี้ก็หันมาทานพวกมังสวิรัติมากกว่า อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์เกรด A นะคะ อันนี้เนี่ยได้คั่วมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ ทำใหม่สดทุกวัน ใครที่ชอบทานอาหารคลีน พวกมังสวิรัติเขาบอกว่า เม็ดมะม่วงหิมพานต์1เม็ดเนี่ยเท่ากับการรับประทานเนื้อ1ก้อนลูกเต๋าเล็กๆเลยนะคะ ซึ่งมันทดแทนโปรตีนกันได้ ใครที่แบบอยากรักษาสุขภาพไม่ทานเนื้อสัตว์ ทานพวกธัญพืชก็แนะนำเลยนะคะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ของน้องดลTheFlea สุดยอดที่หมออ้อย confirm ค่ะ อร่อยอ่ะ นี่ถุงที่สาม <laughs> ถุงที่สามถุงที่สาม โอเค ไปสั่งเยอะๆนะคะ ที่ Facebook ของน้องดลTheFlea หรือนพดลนั่นเองนะคะ เดี๋ยวแท็กให้